ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายหลายคนได้เห็นในโซเชียลแล้วล่ะฉาก เอ็น ซี มันช่างเป็น เอ็น ซี ที่มีความสุขจริงๆนะคุณผู้ชมน้องต้าห์อู๋กับน้องออฟโรดค่ะเขาเสิร์ฟ เอ็น ซี ฉ่ำๆซีน uncut ให้หลายๆคนได้เห็นการเรียกว่าโอ้โหเร่าร้อนมากๆเลยนะคะ The Wicked Game เกมรักลวงนั่นเองค่ะกับซีรีส์ละครเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนเนี่ยได้เห็นถึงความน่ารักของนักแสดงอย่างน้องต้าห์อู๋และน้องออฟโรดค่ะและคู่นี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะฮะกับซีรีส์ละครเรื่องนี้เพราะตัวเลขเรตติ้งยอดคนดูเนี่ยเรียกว่ามหาศาลมากๆรวมไปถึงค่ะได้นักแสดงตัวท็อปๆอย่างพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะมาร่วมงานกับทางช่องวันเป็นครั้งแรกด้วยรวมไปถึงน้องตรงตรงค่ะแล้วก็มีน้องโมมนชนกนะคะพี่เฟสอริสลาค่ะรวมไปถึงนักแสดงอีกมากมายที่มาร่วมเสริมทัพมาร่วมเขาเรียกว่าต่อจิ๊กซอว์แต่ละตัวทำให้ปมต่างๆมันถูกคลี่คลายไปได้นะคะและเรื่องนี้ค่ะเกมรักลวงค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ล่าสุดเอาเรื่องล่าสุดดีกว่าที่เขามีฉากเลิฟซีนกันเนี่ยเขาเลิฟซีนกันยังไงต้องบอกว่าใครที่ไม่ได้ดูตั้งแต่ อี พี แรกย้อนกลับไปดู อี พี แรกๆก่อนเพราะเราจะได้รู้ต้นสายปลายเหตุของตัวละครนะคุณผู้ชมว่าเขามีสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงต้องมีฉาก เอ็น ซี ฉ่ำแบบนี้ด้วยและ เอ็น ซี เนี่ยมันเข้าถึงอารมณ์จริงๆนะฮะเกมรักลวงค่ะเป็นเรื่องราวของพีมนะทายาทคนเล็กของตระกูลยศสินไพศาลค่ะที่หวนกลับมาเผชิญหน้ากับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกทอดทิ้งไปนะคะให้ใช้ชีวิตอย่างเดียวดายและกลับมาในครั้งนี้ค่ะมีความแค้นในใจและมีความเจ็บปวดอยู่ด้วยที่แม่เนี่ยเคยถูกกระทำการกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงความยุติธรรมคืนเท่านั้นแต่เขายังมีการวางแผนค่ะการเปิดโปงความชั่วของธเนศที่รับบทโดยพี่ป๋อณัฐวุฒิเนี่ยแหละผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคุณผู้ชมและครอบครองอำนาจในตระกูลแต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะเพราะมีคนคอยขัดขวางพร้อมแทงข้างหลังอยู่ในทุกฝีก้าวแต่พีมค่ะเขาก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังนะนี่ไงอย่างที่บอกว่าเมื่อเขาได้นะคะอดีตนายตำรวจฝีมือฉกาจมาเป็นบอดี้การ์ดให้นั่นก็คือทันที่รับบทโดยน้องต้าห์อู๋เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะความไว้ใจ จนกลายเป็นความผูกพันเกิดขึ้น จากเจ้านายกับลูกน้องนะคะกลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินห้ามใจจริงๆ และนี่คือจุดเปราะบางเนี่ยแหละค่ะที่อาจทำให้แผนของพีมเนี่ยอาจจะต้องสั่นคลอนลงไป และความแค้นของพีมเนี่ยนะต้องบอกว่ามันแค้นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้ปมเรื่องนี้เนี่ยมันถูกผูกปมกันมาเรื่อยๆ ความแค้นต่างๆ การที่แม่เขาถูกกระทำอะไรมาบ้าง ตัวละครผู้เป็นลูกเนี่ยจะมาทวงความยุติธรรมได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ รวมไปถึงค่ะทันเนี่ยนะคะเขาก็มาเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเป็นบอดี้การ์ดที่คอยปกป้อง คอยดูแลและความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้แผนต่างๆ เสียไปหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ หลายเลยคนบอกว่าพี่เล็กซี่ฉาก เอ็น ซี เอามาพูดถึงฉาก เอ็น ซี ดีกว่า คือนักแสดงเนี่ยถ้าสนิทสนมกันมากแค่ไหนเนี่ยนะก็จะเล่นฉาก เอ็น ซี ได้เข้าถึงอารมณ์มากยิ่งขึ้น อันนี้มองในมุมของคนดูนะคุณผู้ชมความเคอะเขินมันจะไม่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาต้องก้าวข้ามผ่านความกลัว ก้าวข้ามผ่านความเขินไปให้ได้ หลังจากนั้นค่ะมันเป็นการถ่ายทอดตัวละครในแต่ละตัวด้วย เห็นถึงความผูกพันของนักแสดง เห็นความผูกพันของตัวละครนั้นๆ อย่างคุณหนูพีมเนี่ยนะคะเขาก็มีบทบาทของเขาที่ชัดเจนมากๆ หรือแม้แต่ทันบอดี้การ์ดเนี่ยเขาก็ต้องมีความแข็งแกร่ง แต่ความแข็งแกร่งมันถูกถ่ายทอดออกมาในฉาก เอ็น ซี ฉากเลิฟซีนได้ถึงอารมณ์จริงๆอ่ะหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่มันถึงใจจริงๆแหละ หนูดูแล้วดูอีกดูซ้ำนะคะอ่ะไปดูซ้ำๆได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะรวมไปถึงนะคะเวอร์ชัน uncut ก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกันอ่ะฝากด้วยละกันค่ะคุณผู้ชมคะฝีไม้ลายมือเรื่องนี้ของน้องต้าห์อู๋กับน้องออฟโรดนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ กับซีรีส์เรื่องนี้นะคุณผู้ชมคะเกมรักลวงค่ะ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ผลงานชิ้นโบแดงของต้าห์อู๋และออฟโรดค่ะเล็กซี่การันตีค่ะ